ออกมาตั้งแต่ปี 19 ตั้งแต่นปก.ที่พวกพี่ก็ต่อต้านพวกพี่ก็สู้และต่อต้าน
ต่อต้านค่ะต่อต้าน
ที่พวกพี่รับไม่ได้
ต่อต้านทั้งที่เป็นทหารนะแต่ต่อต้าน
ต่อต้าน
น้องอย่าลืมนะทหารที่บางซ่อนที่พี่อยู่น่ะเสื้อแดงเกือบ
ทั้งนั้นเลย
70%
ต้องต่อต้านเพราะว่าตั้งแต่พี่เจอรัฐประหารมา ประเทศชาติไม่มีอะไรดีขึ้นมาเลยมันล้าหลังอยู่ตลอดเวลาเลย
ต่างประเทศเขาไม่เอานะเนาะ
ถ้ารัฐประหารคราวนี้นะพี่พูดได้คำเดียวเลยว่ายิ่งแย่กว่า
เป็นเมืองปิดเลยนะประเทศไทยเป็นเมืองปิดเลยนะถ้าปฏิวัติอีกคราวนี้
ที่ผ่านๆมาเลย
เป็นเมืองปิดเลยนะน้องอายเขามากเลยทั้งทุกวันนี้ไม่อยากบอกใครเลยว่าเป็นคนไทย
บางคนไม่รู้จักคำว่ารัฐประหาร
ไม่อยากบอกใครเลยนะว่าเป็นคนไทยอ่ะอายเขา แล้วพี่สงสารเขาอ่ะ
คำว่ารัฐประหารมันไม่ดี
พี่อดหลับอดนอนนะฝนตกกลางร่มหมูร้อนก็ร้อนมา
ไม่ดีเอามากๆ ไม่เอา
ไม่เอา
ต้องการเลือกตั้งอย่างเดียวทำให้ถูกต้องอย่างเดียวไม่ต้องการสิ่งนี้ พวกพี่ไม่ต้องการสิ่งที่ว่าเอารัฐประหารแล้วก็แลกเอาทักษิณกลับมาแล้วก็ ล้างไส้ทุกอย่างไม่เอา มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง คำว่ารัฐประหารนี่ก็คือแย่ที่สุดแล้ว ไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรพวกพี่ไม่ยอมรับ
แล้วพี่ต้องการอะไร
ที่ต้องการเลือกตั้งอย่างเดียว มันเป็นไปไม่ได้
ทำไม
เพราะมันเป็นอย่างนี้มาตลอด เพื่อไทยกับประชาธิปัตย์มันไม่เคยมันแตกต่างกันมากๆแต่พี่พูดตรงว่าพี่ไม่เคยชื่นชอบพรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่สมัยไหน
แต่มาปีนี้นะแบบชุดเนี้ยนะ รู้สึกเขาทำบริหาร
คือว่า ให้พรรคเพื่อไทยมาปองดองกันเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
ล้มเหลวนะล้มเหลวมากเลยประเทศไทยโห น้องเห็นใช่ไหมล่ะประเทศไทยพัง
ความคิดมันคนละอย่าง
พังไม่มีเหลือแล้ว
การทางการเมือง ใช่โอเค อาจจะมีทะเลาะกันแต่ความคิดมันคนละอย่าง มันไม่มี อะไรที่แน่นอนไม่มีมิตรและไม่มีศัตรูที่ถาวรแต่ให้ถามหลักจริงๆแล้ว ให้มาปองดองกันกับพรรคเพื่อไทยอะไรพวกนี้กับประชาธิปัตย์มันเป็นไปไม่ได้ การเมืองเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ และประชาชนก็ไม่มีทางที่จะยอมรับไม่ได้มาทำทุกวันนี้ออกมานี่ไม่ได้สู้เพื่อพรรคประชาธิปัตย์ไม่ได้สู้เพราะพรรคเพื่อไทยไม่ใช่
ไม่ใช่สู้เพื่อทักษิณนะไม่ใช่เพื่อนนายกทักษิณนะ
ไม่ใช่เลยนะคะ ไม่ใช่ท่านนายกทักษิณคนเดียวไม่ใช่
นายกทักษิณท่านอยู่สบายของท่านท่านสบายแล้วท่านเราไม่อยากให้ท่านมาด้วยท่านมาได้เด็ดนะเด็ดแบบสีแดงเลยนะจะบอกให้
ที่สู้ทุกวันนี้ ที่ พวกพี่สู้ทุกวันนี้เพราะว่าเพื่อลูกเพื่อหลานไปข้างหน้าหนึ่งประชาธิปไตยสองความถูกต้องความยุติธรรมมันไม่เคยมีอะไรเลยสักอย่างเลย ไม่เคยมีตั้งแต่จนที่อายุจนป่านนี้แล้วพี่ไม่บอกชื่อดีกว่าเนาะคือว่า
ไม่ต้องบอก
พี่สู้ ตลอดสู้มาตลอดจริงๆ
มันก็ไม่น่าจะ รัฐประหารนะเพราะว่า ผมดูนะ ชาวบ้านเขามีความเป็นอยู่ที่ดีกว่ารัฐบาลก่อนๆมาด้วยซ้ำไปมันไม่น่าจะเกิดขึ้น มันคล้ายๆถอยหลังเข้าคลองหรือยังไงนะ มันดูมันไม่สมเหตุสมผลที่จะต้องทำรัฐประหาร
ก็ต้องออกมาต่อต้านนะฮะ
ก็ต้องต่อต้านกันในลักษณะนี้
ผมต้องออกมาต่อต้านอย่างเต็มที่อยู่แล้วไม่กลัวฮะ
ก็คงจะ ชวนพี่ชวนน้องชวนญาติออกมาให้มันมากๆก็คือเราจะใช้แบบสันติวิธีใช้คนจำนวนมาก เพื่อให้แสดงพลังให้ชาวโลกเขารู้ว่าเราต้องการ Prachatai เราไม่ต้องการเผด็จการเราไม่ต้องการระบบทหาร
ผมก็ยัง อยากพวกเราเนี่ยยังอยากจะรู้เหมือนกันว่าทหารที่เขามีแนวความคิดที่จะทำรัฐประหารเนี่ย เขาทำเพื่ออะไร อยากจะรู้เสือแดงเนี่ยอยากจะรู้
มันก็ผมก็60ขึ้นไปแล้วทีนี้มันก็ผ่านการรัฐประหารมาหลายครั้งก็ผมดูแล้วมันไม่เคยมีรัฐประหารที่ดีขึ้นเลย แต่ก่อนอัศวินม้าขาวมาข้าวยากหมากแพงก็มาแก้ปัญหาแล้วก็กลับวน อยู่ในวังวนน้ำเน่าเหมือนเดิม มันไม่มีดีขึ้นมา ผมถึงบอกว่าผมต้องต่อต้านรัฐประหารอยากให้อย่างน้อยๆ Prachatai นี่จะมีพรรคการเมืองมันจะต่อสู้กันรุนแรงทางด้านการหาเสียงหรือการอะไรต่ออะไรเนี่ยมันยังจะดีกว่าการที่จะเอาปากกระบอกปืนมา เพื่อให้มวลชนเนี่ยคอยตามอย่างนี้ผมว่ามันไม่ถูกต้อง
ครับพี่น้องที่เคารพครับพี่น้องเสื้อแดง รู้สึกว่า เรามีความรักกันเหลือเกิน รักด้วยหัวใจสีแดง และรักด้วยเรามีอุดมการณ์อันเดียวกัน นั่นก็คืออุดมการณ์ Prachatai
คือแบบอยากเห็นความที่มันแบบเป็น Prachatai จริงๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบ Prachatai ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้คือแบบ ประชาชนต้องมาก่อนแต่คือเราออกเสียงออกเสียงมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรขึ้นมาไม่เกิดผลอะไรขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่คือถ้าเริ่มจริงคือตั้งแต่เป็นนปก.ที่ยังไม่เป็นนปช อะไรอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่อยู่ที่สนามหลวง จนมาถึงเมื่อ ที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วปีที่แล้วก็ที่นี่แล้วก็ที่ราชประสงค์อะค่ะ ทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันทุกคนมีสิทธิที่จะออกเสียงได้ แล้วคนที่เป็นผู้นำประเทศก็คือต้องรับฟัง เสียงส่วนมากอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นแต่ก่อนที่บอกว่าเด็กไม่สนใจการเมืองเพราะหนึ่งผลกระทบอาจจะยังไม่ถึงเขาโดยตรงแต่ทุกวันนี้ อายุ18 ปีบอกว่าคุณเลือกตั้งได้ แต่เลือกไปแล้วก็ไม่เกิดผลอะไรคือเหมือนกับว่าก็ต้องออกมาแสดงจริงๆแล้วทุกวันนี้ใครบอกว่าเด็กไม่สนใจการเมืองมัน อาจจะเปลี่ยนมุมมองดูใหม่ก็ได้อะค่ะ
มันชอบต่อ
แต่ มันมีเราจะทำอะไรไม่ได้ถ้ามันมีมันก็ต้องมีแต่คือว่าประเทศไทยอ่ะขึ้นชื่อว่าประเทศ Prachatai ก็ไม่สมควรที่จะมีรัฐประหารมีครั้งที่แล้วก็พอเพียงพอแล้ว
ดูวันอภิปรายไม่ไว้
ประเทศชาติก็บอบช้ำมามากพอแล้วมีครั้งเดียวก็เกินพอ
มาแล้วนี่หลังจาก2475
เพราะตั้งแต่ทักษิณน่ะ49โดนปฏิวัติอ่ะคมช.ก็ออกมา ไม่ชอบรัฐประหารแต่ว่าต้องการความถูกต้องต้องการความก้าวหน้า ครับทักษิณก็โอเคอ่ะ ถือว่าดีกว่าทุกยุค เพราะว่าประชาชนก็มีงานทำและที่สำคัญทุกคนก็ คือรัฐบาลน่ะ มีการสร้างงานให้ประชาชนได้ทำงานก็เหมือนกับว่าต่างตอบแทนซึ่งกันและกัน ครับ ไม่เดี๋ยวนี้ ต่างจังหวัดถือว่าฉลาดกว่าคนชั้นกลางเพราะเขารู้มากกว่าเราไอ้คนชั้นกลางนี่มันไม่รู้เรื่องเลยถ้าขืนไม่ออกมายิ่งไม่รู้เรื่องเพราะว่าเราถามเขาเราไม่รู้แต่เขารู้มากกว่าเรา ดังนั้นต้องยอมรับและที่สำคัญคนรากหญ้าเขาอดทนกว่าเราด้วย ถึงมี ก็ไม่รู้จะชนะหรือเปล่าเพราะว่ามันมีเทคนิคของเขาของฝ่ายรัฐบาล และที่สำคัญ ไม่น่า50-50อ่ะ ตอนนี้มันกำลังดูสถานการณ์เหมือนกับรอให้มันรอจังหวะ
ที่เคารพอย่าไปคิดอย่างนั้นเลยเอางบ
สู้
ประมาณมา
แต่ก็ต้องดูว่าใครทำรัฐประหารน่ะมันถอยหลังแน่นอนอยู่แล้วทำไปก็ชิบหาย มันไม่ได้ประโยชน์อะไร
นายกทักษิณเคยทำ